สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังรายงานข่าวจากนอกสถานที่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่จังหวัดน่าน เห็นไหมทุ่งนาสวยมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูอังก็ไปเดินป่ามาค่ะ ก็เดินขึ้นเขาเดินขึ้นน้ำตก แต่ก็ต้องกลับมาเพราะว่าฝนตกค่ะ แล้วก็เลยมีเวลาที่จะมารายงานข่าวให้ทุกคนฟังนะคะ โอเคค่ะทุกคนข่าววันนี้เนาะเราก็จะพูดถึงประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าประเทศจีนเนี่ยมีประชากรเยอะที่สุดในโลก แต่น่าแปลกใจมาก เพราะว่าข่าววันนี้ที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนฟัง เป็นข่าวเกี่ยวกับประชากรจีน เป็นข่าวเกี่ยวกับการเพิ่มจำนวนของประชากรจีนนะคะ ก็เราก็ไม่แน่ใจว่าทำไม รัฐบาลจีนถึงอยาก เพิ่มจำนวนของประชากรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันในข่าวเนาะ อันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ไปฟังกัน รัฐบาลจีนกล่าวว่า จีนเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก แต่1ใน3จะเกษียณอายุอีกใน3ทศวรรษข้างหน้า รัฐบาลจีนจึงระบุว่าพวกเขากำลังจะมีนโยบายขยายเวลาเกษียณอายุออกไป เพื่อลดปัญหาขาดแคลนในตลาดแรงงาน และเนื่องจากจำนวนประชากรในปี 2563 ลดลงอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจึงประกาศการใช้นโยบายใหม่ คือแต่ละครอบครัวสามารถมีบุตรได้ถึง 3 คน และรัฐบาลจะมีมาตรการสนับสนุนลูกคนที่ 3 ด้วย
รัฐบาลจีนกล่าวว่า จีนเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก แต่1ใน3จะเกษียณอายุอีกใน3ทศวรรษข้างหน้า รัฐบาลจีนระบุว่าพวกเขากำลังจะมีนโยบายขยายเวลาเกษียณอายุออกไป เพื่อลดปัญหาขาดแคลนในตลาดแรงงาน และเนื่องจากจำนวนประชากรในปี 2563 ลดลงอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจึงประกาศการใช้นโยบายใหม่คือ แต่ละครอบครัวสามารถมีบุตรได้ถึง 3 คน และรัฐบาลจะมีมาตรการสนับสนุนลูกคนที่ 3 ด้วย รัฐบาลจีนกล่าวว่า Chinese government they say that จีนเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรสูงมากที่สุดในโลก China is a country which is have the number จำนวน is mean number ประชากร is mean population. They have the number of population มากที่สุด the most in the world มากที่สุดในโลก the most in the world แต่ but 1ใน 3 but one third จะเกษียณอายุ will retire อีกใน 3 ทศวรรษข้างหน้า But one third will retire in the next 3 decade. ทศวรรษ is mean decade. รัฐบาลจีนระบุว่า The Chinese government, they specify that พวกเขา they กำลังจะมี they about to have นโยบาย the policy นโยบาย is policy. They plan to have the policy ขยาย is mean to extend ขยายออกไป The word ออกไป is like go out ใช่ไหมคะ But in this case, the word ออกไป it just emphasize the word ขยาย It just extend the period, to extend the time longer. เวลาเกษียณอายุ So it means the Chinese government, they plan to have the policy to extend the retirement period เพื่อลดปัญหาขาดแคลนในตลาดแรงงาน เพื่อ in order to ลดปัญหา reduce the problem ขาดแคลน lacking ในตลาดแรงงาน in the labor market และเนื่องจาก and because of จำนวน the number of population in the year 2563 2020 ลดลง reduce อย่างต่อเนื่อง reduce or decline continuously.
รัฐบาลจึงประกาศการใช้นโยบายใหม่ So the government announced. Therefore, the government announced การใช้นโยบายใหม่ using the new policy นโยบาย policy The government, therefore the government announced to use of the new policy คือ is แต่ละครอบครัว แต่ละ is mean each. Each family able to have kid, to have child ได้ถึง 3 คน up to three children, three children และรัฐบาลจะมีมาตรการ and the government, they will have a measure to support ลูกคนที่สามลูกคนที่สาม is mean the third kid as well. So the new policy is each family, they can have up to three children, and the government also has the measure to support the third child as well. คำศัพท์ vocabulary. First one ประชากร ประชากร population เกษียณอายุ เกษียณอายุ It mean retire, and you can say only เกษียณ And next one ทศวรรษ ทศวรรษ decade นโยบาย นโยบาย policy ขาดแคลน ขาดแคลน lack ตลาดแรงงาน ตลาดแรงงาน labor market อย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่อง continuously ใช้นโยบาย ใช้นโยบาย apply policy บุตร บุตร child มาตรการ มาตรการ measure, a measure สนับสนุน สนับสนุน to support.
Example sentence, the first one, ทศวรรษ ทศวรรษ What does this mean? ทศวรรษ ทศวรรษ is mean decade, right? ประโยคแรก มลพิษทางอากาศเพิ่มสูงขึ้น 30% ในทศวรรษที่ผ่านมา มลพิษทางอากาศเพิ่มสูงขึ้น 30% ในทศวรรษที่ผ่านมา The air pollution had increased 30% in the last decade. Next one. ประเทศถูกรุมเร้าด้วยวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศถูกรุมเร้าด้วยวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา The country has been beset by the economic crisis in the past decade. And then จำนวนพนักงานในบริษัทเพิ่มขึ้นในทศวรรษที่ผ่านมา จำนวนพนักงานในบริษัทเพิ่มขึ้นในทศวรรษที่ผ่านมา The number of employees in the company has increased in the past decade. Then ขาด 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 is lack. Example เขารู้สึกจะเป็นลมเพราะขาดอาหารมาหลายวัน เขารู้สึกจะเป็นลมเพราะขาดอาหารมาหลายวัน He felt faint because lack of food for many days. He feel faint for lack of food for many days. ต่อไป เพราะเขาขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ จึงทำให้เขาคิดอะไรไม่ออก เพราะเขาขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ จึงทำให้เขาคิดอะไรไม่ออก Because he lack of enough rest or enough sleep, then it caused him cannot think of anything.
Last one. ต้นไม้ตายเพราะขาดน้ำ ต้นไม้ตายเพราะขาดน้ำ It mean the plant die for lack of water. มาตรการ มาตรการ It mean a measure. ตัวอย่างที่หนึ่ง ไม่มีใครเห็นด้วยกับมาตรการใหม่ ไม่มีใครเห็นด้วยกับมาตรการใหม่ No one agree with the new measure. 2. มาตรการป้องกันเงินเฟ้อจากรัฐบาลจะบังคับใช้ในเดือนหน้า มาตรการป้องกันเงินเฟ้อจากรัฐบาลจะบังคับใช้ในเดือนหน้า The measure against inflation from government will apply next month. เงินเฟ้อ this word inflation มาตรการโควิดเปลี่ยนตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ มาตรการโควิดเปลี่ยนตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ The COVID measures always change depend on the situation.
ใช่ไหมคะทุกคนเป็นข่าวที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคิดว่าตอนนี้ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกเนาะรองจากนั้นน่าจะเป็นอินเดียใช่ไหมคะใช่แต่รัฐบาลคิดว่าประชากรจีนยังไม่เพียงพอเขาก็เลยมีนโยบายสนับสนุนลูกคนที่3นะคะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตเร็วมากเลยเราก็จะรอฟังข่าวกันเนาะทุกคนฝนตกแล้วค่ะต้องไปแล้วบ๊ายบาย